ทำตัวไม่ถูก ไม่รู้ว่าจะทำยังไงไม่รู้ว่าเอ๊ะ แฟนๆชอบเพลงแบบไหน แฟนๆมีความสุขกับอะไร รู้แต่ว่าพยายามที่จะ ไม่ว่าอะไรที่ทำให้เขามีความสุขอยากจะทำให้หมดเลยนะฮะ ขอบคุณครับมีความสุขไหมครับ ก่อนจะเล่นเพลงต่อไปผมอยากให้ อะไรสักอย่างหนึ่งกับนุกนะครับ เพื่อนๆช่วยเอากีตาร์ของผมขึ้นมาหน่อยครับ ในบ้านของผมผมมีกีตาร์อยู่2ตัวนะฮะมีตัวที่เล่นกับตัวสีขาว ผมไม่มีอะไรจะให้นุกเป็นที่ระลึกนะฮะในการเจอกันครั้งนี้นะครับนอกจาก ผมรักกีตาร์ตัวนี้มากๆนะครับผมรักมากๆเลยแล้วผมก็ รักนุกรักปายรักทุกๆคนน่ะถึงแม้ว่าโอเคเราจะไม่เคยได้เจอกันนี่เป็นครั้งแรกที่ได้เจอแต่ผมเชื่อว่าความจริงใจหรือว่าความรักความเป็นสายเลือดเดียวกันของคนอีสานมันไม่จำเป็นต้องพูดกันเยอะหรือไม่ต้องแสดงออกอะไรกันมากมายนะฮะ นุกฮะ
<laughs> ไม่มีในสคริปต์เลย โอ้ ขอบคุณครับพี่โน่ขอบคุณครับ
แล้วก็
โอ้
ผมมีแว่นฮะที่ผมใส่ถ่ายละครเรื่องเพชรฆาตดาวโจรนะ แว่นนี้ผมอยากให้กับน้องปายนะฮะ
โอ้ย
พี่เซ็นไว้ให้แล้วนะไม่ว่าจะเป็นที่กีตาร์หรือว่าที่กล่องฮะ
นี่ หนังเรื่องนี้ผมดูย้อนไป10 รอบแล้วไปเนี่ย พี่เล้งพี่เล้งพี่เล้ง
ขอเสียงกับคนที่เรารักทั้งสองคนหน่อยครับผม
ร้องแล้วกันเลย
เอาล่ะก่อนที่ โอเคเดี๋ยวเจอกันครับก่อนที่ผมจะจากกันนะครับก่อนที่เราจะต้องไปนะฮะ ผมขออนุญาตร้องสักเพลงหนึ่งกับนุกแล้วกันฮะ
<laughs> ครับพี่
ผมเห็นนุกเอาเพลงนี้ไปร้องบ่อยแล้วนะฮะ ผมเห็น ผมโชคดีมากที่เข้าวงการก่อนเพราะว่าถ้าเกิดว่าพี่บอยถกลเกียรติเห็นปายเนี่ยผมอาจจะไม่ได้เกิดนะฮะ